สวัสดีครับ ผมแบงค์ครับ ช่อง Upgrade Auto and Tech นะครับ by Engineer สิ่งสำคัญที่สุดเวลาเราทำช่วงล่างนะครับ คือสายไฟเส้นนี้ครับ สายไฟ ABS sensor ห้ามให้เขาตึงนะครับ เขาขาดง่ายมาก อย่าไป แต่ผมดูแล้วในเคสของเราเนี่ย ตอนนี้คือเราไม่ไปยุ่งกับเขาอะไรเงี้ย ก็ไม่ต้องไปทำอะไร ถ้าเราไปโดนเราไปอะไรเนี่ย เราต้องคลายนะครับ ให้เขาให้ตัวได้ แล้วก็เก็บเขาถอดคลิปออกอะไรเงี้ยครับ ส่วนไอ้เชือกตัวนี้ผม มัดไว้ทำไม เดี๋ยวจะทำให้ดูมัดไว้ทำไม อันนี้คือ ผมกันไม่ให้ไอ้ตัวเนี้ยมันรั่วมันเสีย โอเค เดี๋ยวมาดูกัน ถ้าเราจะถอดเพื่อเปลี่ยนแค่ผ้าเบรกนะครับ แป๊บนะครับ โอเค เราจะถอดโบนแค่2ตัวนี้ คือตัวนี้กับตัวนี้ ครับแล้วเราก็สามารถที่จะถอดเปลี่ยนผ้าเบรกได้ เวลาถอดนะครับ อย่าเพิ่งใช้กอแกกนะครับ ให้ใช้ด้ามขันแข็งก่อนนะครับ เดี๋ยวกอแกกพัง กอแกกพอด้ามขันแข็งเสร็จแล้วเราค่อยๆใช้กอแกกลดเวลา อันนี้ผมเรียบร้อยละ ผมก็เลย เดี๋ยวผมใช้มือขันออกให้เลยครับ ทีนี้ ครับนะครับ วีล็อกมากแล้ว มือเดียวเทพเหลือเกิน มือซ้ายต่างหาก หลุด2ตัวแล้วนะครับ โอเค ปกติเนี่ย ผ้าเบรกอะไกด์ตัวเนี้ยเขาก็ยังอยู่ในรูแบบเนี้ยครับ เวลาที่เราถอดนะครับ เราก็จับไอ้ชุดเนี้ย ถอยหลัง นะครับ ให้ไกด์พ้นออกจากรูทั้งคู่ แล้วก็เหวี่ยงชุดเนี้ยไปด้านหลังไป ทางด้านหลังเนี่ยครับเขาก็จะหลุดออกมาเลย อันนี้เดี๋ยวผมเหวี่ยงถอยหลังก่อน ไกด์ตัวล่างหลุดแล้วนะ แล้วก็เหวี่ยงออกอย่างเงี้ย แค่นี้ครับ โอเคนะครับ สภาพผ้าเบรกหลังก็ นี่ครับ ลองขยับดู เห็นเลยครับตรงนี้ ฝั่งนี้ เหมือนจะ ติดขี้ดินนะ ครับนะครับ ทั้งไม่ได้ฉาก เหมือนจะติดขี้ดินที่ริมๆนะครับ เดี๋ยวก็คงต้องทำความสะอาดโอเคไปต่อครับ เดี๋ยวมืดแล้ว แต่เคสนี้เราจะถอดลูกสูบนะครับ ตอนนี้ผมยังไม่ได้ถอดสายเบรก อ่อนออกนะครับ เดี๋ยวเราจะถอดไอตัว โบนสลักตัวนี้กับตัวล่าง2ตัวออกเลยครับเดี๋ยวจะเป็นหน้าตาอย่างเงี้ย แต่ลูกสูบดูอาการแล้วก็ ก็ดูไม่จืดเลยครับ เผาเลยดีกว่า ไม่ต้องสวดละ เคสนี้เราถอด โบนยึดสลักออกเลย ครับแล้วเนี่ยแล้วผมจะเหวี่ยงมาฝั่งนี้ ไม่ได้ไป โดนอะไรกับสายไฟ ไอตัวเซ็นเซอร์ครับที่ผมพันไว้ก็คือแค่นี้แหละผมพันไว้เพื่อไม่ให้เขา เสียลูกครับ ก็น้ำมันรั่วไหล ผมจะเอาโทษนะครับเนี่ยเอากระป๋องวางไว้เนี่ย คือผมจะทำแบบเนี้ย รีบ สี่ล้อเลย ประมาณนี้ นี่อีกล้อหนึ่งก็เดี๋ยวจะไป ใช้เหยียบ เบรกเอาแล้วก็ดันให้ไฮดรอลิกดันน้ำมันออกมาเลยจนลูกสูบติดไม่ติดยังไม่รู้นะครับเดี๋ยวต้องดันออกมาก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราลองลูกสูบตัวเปล่ากันว่าติดไม่ติด โอเค ขาตั้งกล้อง เดี๋ยวเราไปเหยียบเบรกเดี๋ยวผมเหยียบไปเรื่อยๆนะครับ ออกยัง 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 ออกเหมือนขี้เลย ออกแล้ว หลังขวา หลังซ้าย นิดนึงยังไม่ออก ออก มีผ้า มีบอดี้เดี๋ยวค่อยไปล้างครับไม่เป็นไร หน้า ซ้าย โอ้โห เยี่ยวแตก หน้าขวา ยังไงดี แป๊บนะครับ เดี๋ยวเยี่ยวแตก เอา เรียบร้อย โอเค